ราดหน้าคะน้ายอดอ่อนหมูหมัก สวัสดีครับเฮียเบิ้ม ลาสเวกัสวันนี้ผมจะตัดผักคะน้าที่ปลูกไว้นะครับทำราดหน้า ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับ ต้องเอามุ้งลวดมาครอบนะครับไม่งั้นพวกนกมาจิกใบกินหมดนะครับ ผักคะน้ายอดอ่อนนะครับเป็นต้นเล็กๆนะครับ กำลังอ่อนๆอยู่ ต้องรีบตัดไปทำกินเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแก่ ตัดผักคะน้ายอดอ่อน ไปทำราดหน้า เป็นพันธุ์เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่เหมือนที่เขาขายตามร้านนะครับ นี่เรียกว่ายอดอ่อนจริงๆนะครับ ผักคะน้าสดๆหลังบ้านนะครับ ตัดไปทำราดหน้า อันนี้ทำราดหน้าเส้นหมี่นะครับ เอาเส้นหมี่มาผัดให้กรอบกรอบก่อน หมูหมัก คะน้ายอดอ่อน เส้นหมี่ ที่จะทำราดหน้านะครับผัดให้กรอบนะครับใส่ซีอิ๊วดำน้ำมันงาไปให้หอมๆ นี่นะครับ เส้นหมี่ผัดให้กรอบ อย่ากรอบมากเดี๋ยวไหม้นะครับ เอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตักออกได้เลย ผัดเนื้อหมูหมัก ใส่น้ำซุป ใส่น้ำตาลปี๊บ และเครื่องปรุง มีเต้าเจี้ยวด้วย น้ำมันหอยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ใส่คะน้ายอดอ่อน ใส่แป้งมัน เสร็จแล้วรีบคนนะครับ ไม่งั้นมันหนา เกาะติดนะครับ คะน้ายอดอ่อน คนเรามันชอบกินอะไรที่อ่อนๆมันอร่อย ไม่เหนียว เติม พริกน้ำส้ม พริกไทยขาว พริกป่นไปแล้วนะครับ ก็คลุกเคล้า ทุกส่วนให้เข้ากัน ว้าว ราดหน้าต้องกินตอนทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆอย่างนี้นะครับ คะน้ายอดอ่อน หมูหมัก อร่อย เนื้อนุ่ม เส้นหมี่ผัดใหม่ๆกรอบนะครับ ตอนนี้ก็นุ่มแล้ว คะน้ายอดอ่อนปลูกหลังบ้านนะครับ สดๆเลย ว้าว อร่อยมาก ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ See you next time.